สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันนะครับ วิ่งยาวนะฮะวันนี้ปิดจ็อบแล้วนะครับยี่สิบสองกิโลไปนะฮะส่วนที่เหลือนั่นซ้อมร้อยกิโลนะครับ ข้างหน้านั่นคือ fun run แต่จริงๆข้างหน้านี่ก็คือซ้อม เตรียม ultra เหมือนกันนะฮะทั้งหมดเนี่ยก็คือเนี่ยที่วิ่งกันเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยก็คือวิ่ง ultra กันนะครับผมห้าสิบสองกิโลเดี่ยว โขงนั่นเขาวิ่ง ร้อยกิโลแต่เป็นทีมวิ่งผลัดนะครับส่วนข้างหลังนี่ขาแรงขาโหด endurance โหดๆร้อยกิโลเดี่ยวครับ เฮียเพ้งนี่ ก็เป็นอาจารย์ครูใหญ่ของพวกผมผมเนี่ยนะครับนะฮะทั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับมีข้อมูลอะไรก็เนี่ยดึงกับแกมานะฮะข้อมูลนะครับแล้วผมก็มาผสมผสานกันนะครับ เอ่อข้างหลังร้อยโลกันนะฮะ อ้าววันนี้นะครับ อาหาร เครื่องดื่ม snack นะครับ ช่วงระหว่างที่เราซ้อมวิ่งยาวนะครับก่อนและหลังวิ่งนะฮะเราทานอะไรโภชนาการผมจะไม่ลงลึกนะฮะอันนี้คร่าวๆผิวเผินนะครับ แบบง่ายๆฟังง่ายๆนะครับ แบบฉบับของผมนะฮะมันก็เป็นสูตรของผมอะนะครับใครจะแบบผมก็ได้แต่อย่าลืมนะฮะแต่ละคนคนสองคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นแบบของผมผมเอามายกตัวอย่างให้โดยเฉพาะเพื่อนๆนะครับ ที่ออกกำลังกายด้วยกันเนี่ยนะครับนะฮะกรุงเทพคริสเตียน วิ่งนะครับพี่ๆที่กรุงเทพ บางท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ติดตามผมเนี่ย ก็ ถามกันมานะครับผมไม่มีโซเชียลอะไรอย่างอื่นนะครับก็มีทางนี้แหละรวบรวมเลยส่งการบ้านทางนี้เลยนะครับ เติมพลัง อาหารเครื่องดื่มทางกีฬาเจล ในระหว่างที่เราซ้อมวิ่งยาว Endurance ทำยังไง ผมแบ่งเป็นห้าข้อย่อยนะครับ ข้อหนึ่งข้อแรกเลย อาหารทั่วไป นะครับอาหารทั่วไป ทานอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวมาว่ากัน ข้อที่สองเครื่องดื่มทางกีฬาหรือเครื่องดื่มน้ำนะฮะ สามเจลมีพูดไปแล้วนะครับเจลนะฮะ นะครับ Big Bang Energy Gel ขอบคุณอีกครั้งนึงนะครับ Big Bang ที่ส่งมาให้นะครับ เป็นเจลที่บริโภคง่ายทานง่ายมากนะครับและย่อยง่ายและอิ่มแถมมี บี ซี เอ เอ ด้วยนะครับรสชาติก็มีให้เลือกหลาย รูปแบบนะครับรสใหม่นี่ Honey Roselle นะฮะอร่อยมากนะครับแล้วก็ มีของตัวของคาเฟอีนด้วยนะฮะ จะมีรสกาแฟเลยของ Big Bang เนี่ยนะครับที่ผสมคาเฟอีนนะครับมีพูดไปแล้วนะครับไปลองดูนะฮะแล้วผมก็รีวิว เฉพาะ Big Bang โดยเฉพาะเลยโดยอันเดียวเลยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแอดมินที่ส่งมาให้นะครับ Big Bang Snack ขนมต่างๆ พกไว้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้ของผมนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งปันของคนอื่นด้วยนะฮะในในก๊วนผมเนี่ยนะครับแต่ละคนมีอะไรกัน ข้อที่ห้าสำคัญที่สุดเลย วิ่งเสร็จ นะครับซ้อมเสร็จวิ่งยาวหรือแม้กระทั่งวันแข่งเสร็จเนี่ยนะครับ ควรจะทานอะไรบ้าง อ้าว อาหารทั่วไปอย่างแรกเลยนะครับ ผมจะแบ่ง อย่างของผมเนี่ยยกตัวอย่างนะครับผมจะแบ่งของผมเนี่ยนะครับเป็นเป็นสามช่วงช่วงคือถ้าเป็นสิบหกสัปดาห์นะครับแต่รอบนี้มันสั้น ผมมีเวลาซ้อมแค่สิบสองสัปดาห์เพราะฉะนั้นผมแบ่งเป็นสองช่วง หกสัปดาห์แรกเนี่ยผมฟรีสไตล์เลยผมอยากทานอะไรผมทานนะครับหกสัปดาห์ ก่อนจะถึงวันจริงผมจะคลีนเลยนะครับ จะไม่แตะพวกอะไรที่มันเค็มนะฮะไม่ทานเผ็ดนะครับ ไม่ทานรสจัดเลยนะฮะแล้วพวก ของมันๆก็จะหลีกเลี่ยงเลยนะครับ เน้นอะไร เน้นแป้งคาร์โบไฮเดรตนะครับ ในในระหว่างสามตัวหลักเนี่ยนะครับ คาร์โบไฮเดรต โปรตีนไขมัน ช่วงระหว่างนี้นะฮะก่อนที่จะเข้าสู่ taper อะไรเนี่ยนะครับซ้อมหนักๆเนี่ยนะครับช่วงนี้เน้นแป้งเลยผมจะเน้นแป้งเป็นหลักนะครับคาร์โบไฮเดรตสองในสามครับนะครับก็ นึกภาพเอาเองนะฮะสมมติข้าวจานหนึ่งเนี่ยก็คือเน้นเน้นข้าว นะครับ ต่อมาก็เป็นอาจจะเป็นไข่ไข่ดาวนะครับแล้วก็มีอาจจะมีผัดผักอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับนะฮะก็เนี่ยนะครับหรือจะเป็น ผัด อกไก่ผัดอะไรเงี้ยนะครับเป็นโปรตีนนิดหน่อยแล้วก็มีผักนะฮะแต่ เน้นแป้งนะครับอย่าง ง่ายๆกันก็คืออาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะฮะแต่ผมจะทานเป็นเส้นเส้นเส้นหมี่ขาวนะครับเส้นหมี่ขาวเส้นเส้นเล็กขาวอ่ะนะครับ ผัดซีอิ๊วก็จะเป็นเส้นหมี่นะครับเส้นหมี่แต่ไม่ไม่ทานบ่อยนะครับเอาเป็นว่าหลัง นะฮะเดี๋ยวจะค่อยมาว่ากันนะครับ เอ่อส่วนใหญ่ก็อ่ะทานชั่วโมงครึ่งนะฮะก่อนที่จะออกกำลังเท่าที่ทราบกันอยู่นะครับส่วนส่วนตัวผมนี่ก็ประมาณเต็มที่ก็สายช้าสุดเนี่ยชั่วโมงหนึ่งนะครับนะฮะชั่วโมงหนึ่งบางทีฉุกเฉินมานะครับผมก็นี่เลยฮะอันนี้ไม่ได้โฆษณาอะไรกับเขานะฮะนะครับเนี่ยง่ายๆนะฮะก่อนออกเลยนะฮะนะครับเนี่ยเนี่ยก็เนี่ยคาร์โบไฮเดรตนะครับแป้งอ่ะเนี่ยนะฮะแล้วแต่นะครับอันนี้ยกมาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะไม่ได้ได้ค่าโฆษณาอะไรเขานะครับหรือจะเป็นอีกการหนึ่งผมก็จะมีพวกคุกกี้นะครับคุกกี้เอ่อก็ประยุกต์จากสูตรครูดินนิดนึงครูดินก็จะเป็นขนมปังนะครับแล้วก็ทานกับน้ำนะครับไม่ดื่มนมนะฮะนะครับผมจะไม่ดื่มเลยเพราะว่ามีโอกาสจุดๆได้นะครับระหว่างทางเดี๋ยวงานเข้านะฮะข้าศึกบุก ก็จะเน้นน้ำเปล่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะสูตรของแฮร์รี่โจนส์นะครับที่สมัยที่เขาอยู่เมืองไทยเนี่ยนะครับผมก็เคยตามแล้วก็ปรึกษาเขาประจำนะครับ ช่วงวิ่งใหม่ๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเช้ามาเนี่ยถ้าวิ่งยาวนะครับแล้วเราออกสายหน่อยเนี่ยนะครับข้าวโอ๊ตก็ดีข้าวโอ๊ตสักถ้วยนึงเล็กๆนะฮะเป็นชนิดที่ผสมน้ำเปล่านะครับนะฮะ <coughs> จะจะเป็น ใส่กล้วยนะฮะกล้วยหอมนะครับก็ดีให้พลังงานเยอะดีนะครับอันนั้นคือถ้าช่วงเวลาที่เราออกสายสมมติตื่นตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยแต่เราออกวิ่งจริงเนี่ยประมาณเจ็ดโมงอ่าเขาก็แนะนำข้าวโอ๊ตอันนั้นสูตรของ สาย elite เลยนะครับ เครื่องดื่มทางกีฬา เครื่องดื่มทางกีฬาเนี่ยส่วนตัวนะครับผม ผมเน้นน้ำเป็นหลัก กับอันนี้ไม่ได้ได้ค่าโฆษณาเหมือนกันนะฮะเกตเรดผมได้แค่นี้ เคยลองแล้วสปอนเซอร์นี่ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะครับหนึ่งผมว่ามันหวานมากเกินไป แล้วก็น่าจะมีคาเฟอีนด้วยนะครับ นะฮะอาจจะมีกรดอย่างอื่นด้วยไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะดื่มไปแล้วเนี่ยผมใจสั่น นะครับ ทั้งๆที่เป็นคนที่ดื่มกาแฟค่อนข้างจัดนะฮะ M Sport นี่เหมือนกันผมก็ดื่มไม่ได้สมัยก่อนมีของ ของสิงห์ผมจำไม่ได้แล้วอะไรบาซูอะไรอะไรบาซูก้าอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ดื่มไม่ได้นะอันนั้นนะครับ อะไรที่มันหวานจัดๆเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ หลักๆก็คือน้ำเนี่ยนะครับแล้วผมพยายามช่วงระหว่างซ้อมเนี่ยนะครับคือพยายามจุดให้น้ำของวันจริงเนี่ยเขาจะประมาณสองกิโลเพราะฉะนั้น ตีซะว่าวิ่งเพจหก อ่าทุกๆสิบสองนาทีหรือบางคนวิ่งช้าหน่อยอะตีซะว่ายี่สิบนาทีอะนะฮะทุกๆยี่สิบนาทีพักดื่มน้ำนะครับน้ำเข้าเท่าไหร่ สังเกตนะฮะเวลาเขาวันแข่งเนี่ยนะครับแก้วหนึ่งเนี่ยนะครับแก้วนั้นเนี่ยเต็มแก้วเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบซีซี บางคนเขาก็รินให้ ปิ่มๆนะฮะอันนั้นน่าจะประมาณ นะถ้าเป็นแก้วมาตรฐานนะครับแก้วใหญ่ๆนะครับประมาณสองร้อยห้าสิบซีซี บางทีบางที่ที่ในมาตรฐานนี้เขาจะสั่งไว้เลยว่าครึ่งแก้วพอครึ่งแก้วประมาณร้อย ร้อยยี่สิบนะฮะน้ำเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีต่อครั้งนะครับทุกๆสองกิโล หรือยี่สิบนาทีนะครับเอาเป็นว่าประมาณนั้นนะฮะนะครับหรือจะดื่มก่อนก็ได้สิบห้านาทีแล้วแต่นะครับแต่ผมจำสอง สองอ่ะมันง่ายดียี่สิบนาทีหรือ สอง สองกิโลนะครับแต่ พยายามให้ได้สองกิโลเพราะว่าวันจริงเนี่ยจุดให้น้ำเขาก็สองกิโลเพราะฉะนั้นพยายามให้มันอยู่ ตัวเลขให้มันอยู่เวลาเนี่ยให้มันอยู่ประมาณนั้นนะครับผมก็จะไม่ให้มันเหลื่อมไปมากกว่านั้น เครื่องดื่มทางกีฬาก็อีกอย่างก็คืออีกอันก็คือสำคัญพยายาม ดูให้ประเภทโซเดียมมันน้อยๆหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับนี้เป็นช่วงซ้อมเพราะฉะนั้นเราก็เป็นหนูทดลองอยากลองอะไรลองเราจะได้รู้นะครับเนี่ยอย่างผมลองนะครับเอ่อเนี่ยผมลองสปอนเซอร์ไปผมดื่มไม่ได้ใจสั่นนะครับยิ่งพวก เอ่อเครื่องดื่มชูกำลังนี่ไม่แตะเลยนะครับผมจะไม่แตะเลยส่วนตัวผมนะนะครับ อันนี้ก็เรื่องของเครื่องดื่มทางกีฬาแล้วก็น้ำสำคัญนะครับผมมีเนี่ย วิ่งวิ่งอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับโอ้โหสิบกิโลไม่ดื่มน้ำเลยไม่ได้นะครับไตวายนะฮะ ไอช่วงช่วงที่อย่าลืมนะฮะช่วงซ้อมเนี่ย มันสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ให้ไม่ได้นะครับนะอวัยวะภายในเรานี่สำคัญนะฮะแล้วก็แน่นอนครับกล้ามเนื้อมันต้องการน้ำ วิ่งไม่ออกตะคริวมานะครับก็ต้อง save ตัวเองไว้นะฮะนะครับ แล้วก็ต้องค่อยๆดื่มค่อยๆจิบไปนะครับ แล้วก็มีบางคนก็ ขอชั่วโมงนึงค่อยดื่มทีโอ้นั้นก็นานไปนะนะครับแล้วก็ประมาณสิบโลนะครับเนี่ยไม่ได้นะครับไม่ได้นะฮะ อ้าวต่อมาก็เจลเจลพูดไปแล้วนะครับนะฮะก็อันนี้ก็ ขอบคุณอีกครั้งนึงนะครับ Big Bang นะฮะแอดมิน Big Bang ที่ส่งมานะครับช่วงซ้อมนะฮะนะครับอันนี้รส Honey Roselle นะฮะนะสำคัญก็คือมี บี ซี เอ เอ ซึ่ง ฟื้นฟูช่วยซ่อม กล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็มีของคาเฟอีนด้วยนะครับ Big Bang ก็จะมีสูตรคาเฟอีนด้วยนะครับใครช่วง กระตุ้นนะฮะช่วยให้กระตุ้น จะ เข้าเส้นชัยช่วงท้ายๆนะครับหรือจะช่วยดีดก่อนแล้วแต่นะฮะก็ลองไปดูได้นะครับมีพูดแล้วผมมีรีวิวเฉพาะของ Big Bang เลยนะครับ คลิปนานละต้องไปดูฮะมีมีมีหลายหลากหลายครับ ข้อสี่ snack อ้าว snack มีอะไรบ้าง ส่วนตัวผมก็อันนี้นะฮะนะครับนะฮะเป็นเป็นเป็นเหมือนโปรตีนบาร์ข้าวโอ๊ตนะครับนะฮะ ง่ายๆอันนี้แปดสิบแคลอรี่นะฮะนะครับและสำคัญคือน้ำตาลต่ำมากนะครับ เอ่ออ่าอันนี้ก็ไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะนะฮะเจ้าหมีน้อยนะฮะนะครับ พกนะฮะ เวลาโหยมา สักหน่อยหนึ่งเคี้ยวมันก็สดชื่นขึ้นมา ร่างกายมันต้องการน้ำตาลต้องการกลูโคสต้องการไกลโคเจนนะฮะท้ายๆเนี่ยนะครับมันมันเริ่มเริ่มหมดละนะครับนะครับอีกอันนึงเอาง่ายๆนี่แบบไทยๆนะฮะแบบไทยๆก็คือนี่เนี่ยผมจะซื้อแบบนี้มาเลยนะฮะ กล้วยตากนะครับนะฮะมาเป็นกล่องเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยเขาก็จะแยกออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ถึงเวลาโหยมาก็ฉีกกัดเลยกล้วยนะฮะโพแทสเซียมอาหารกล้ามเนื้อนะครับมีน้ำผึ้งแน่นอนก็ อาหารสมองน้ำตาลเนี่ยนะครับ ประสาทระบบประสาทไม่ได้ทำงานหน่อยเติมเติมอาหารให้สมองนิดนึงนะครับ นี่แหละครับ snack นะฮะหรือบางคนก็อย่างเฮียเพ้งทราบมาแกพกข้าวเหนียวผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะฮะข้าวเหนียวปั้นเล็กๆที่มันหวานๆนะครับนะฮะแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งก็อันนั้นมีอันนี้คนอันนี้แบบไทยๆแท้เลยนะฮะลูกชุบแม่จะมีพกลูกชุบนะฮะแล้วก็ ทองหยอดไม่รู้เก็บพกไปได้ยังไงนะฮะใส่ใส่ไว้ใน เขาเรียกว่าอะไรในกระเป๋าเล็กๆนะฮะอืมก็ก็ดีนะฮะเจอตอนที่ไปวิ่ง กรุงเทพมาราธอนครั้งหนึ่งอ่าเก๋เก๋เก๋ไปอีกแบบนะครับ สำคัญละทีนี้ข้อสุดท้ายข้อห้านี่ก็คือ วิ่งเสร็จซ้อมวิ่งเสร็จนะครับเราควรจะทานอะไร ก็บอกว่าให้ทานเนี่ยคาร์โบไฮเดรตที่สูง นะฮะ อาหารแป้งอัดเข้าไปก่อนเลยนะฮะภายในครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นสูตรของซินดี้เชอร์มินนะครับนักวิ่งนักกีฬานักไตรกีฬานะครับ เพราะอะไรผมถึงเลือกผู้หญิงอันนี้นิดนึงนะครับเป็นเป็นเทคนิคที่ ได้มาจากครูกอล์ฟ กีฬากอล์ฟนะฮะ อันนี้ อาจจะ ฟังดูแปลกๆคือเขาบอกเวลาดูเนี่ยนะครับ คือเราเนี่ยสมัครเล่น เวลาดูนักกีฬาเนี่ย ถ้าอยากแบบ ดูแบบเลียนแบบเลยเนี่ยเขาบอกให้ไปดูผู้หญิง อย่างกอล์ฟเนี่ย นะครับบอกเนี่ยเราอยากดูนี่นะให้ไปดูวงเวลาเขาซ้อมอ่ะดูดูเขาทำอะไรยังไงให้ดูผู้หญิง หนึ่ง มันง่ายกว่า คือผู้ชายเนี่ยโอ้โหอย่างสมมตินั่งวิ่งมาราธอนนี่คุณจะไปคุณจะไปลอกเลียนแบบโมฟาร่าเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ นะครับเขาระดับไปถึงไหนแล้วนะฮะเราสมัครเล่น เราบ้านๆเราควรจะดู เทคนิคของผู้หญิง มันง่าย นะครับ เราไม่ได้ว่าจะไปเหมือนเขาแต่การ posture form เนี่ยมันง่ายที่จะ เข้าใจ นะครับ อย่างอย่างสมัยก่อนเนี่ยก็บอกเยาวชนเนี่ยไปดูซิโปรเขาทำกันยังไงตอนเช้าๆเนี่ย กิจวัตรเขาเขามีอะไรยังไงซ้อมเนี่ยพยายามไปดูอ่าเนี่ยนะครับเราอย่างเราเนี่ยเรามีโอกาสได้เข้าถึงถ้าแต่ตอนนี้คงลำบากนะฮะเพราะโควิดนะครับ แต่เวลาดูเนี่ยก็ดูผู้หญิงนะฮะว่าเป็นอะไรเขาทำยังไงอะไรยังไงมันง่ายมันง่ายนะครับ และผมก็ติดตามแอลลี่คีเฟอร์ นะครับนักวิ่งคนนี้เร็วมากๆแต่ตอนนี้บาดเจ็บนะฮะก็กำลังฟื้นฟูกลับมานะครับ ส่วนคนอื่นเนี่ยเราก็ดูเราก็ดูเป็น entertain ไปอย่างเอลิทคิปโชเก้แน่นอนครับโอ้สุดยอดตำนานแล้วก็ดูเป็นเป็น entertain ไปแต่จะเป็นไปดูแบบเขาแบบโหมันนะฮะมันก็ยากนิดหนึ่งนะฮะสำหรับสำหรับสมัครเล่นแล้วก็บล็อก C บล็อก B ไปปลายอย่างผมอย่างนี้นะครับเราก็ดูผู้หญิงอย่างเนี้ยนะครับ คอสกายนะครับบิจิตคอสกายอย่างเงี้ยดูเขานะฮะเวลานั้นก็หาดูใน YouTube เนี่ยว่าเขาทำอะไรยังไงส่วนตัวผมเนี่ยผมติดตามแอลลี่คีเฟอร์นะครับนะฮะ ฟอร์มของแอลลี่คีเฟอร์นี่สวยมากนะเวลาวิ่งเนี่ยนะครับ หลัง วิ่งเสร็จปุ๊บอีกงานหนึ่งสำคัญก็คือกรดอะมิโนก็คือ บี ซี เอ เอ ผมมีพูดไว้อยู่นะฮะ บี ซี เอ เอ นะครับซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะครับร่างกายต้องการเพราะว่ากล้ามเนื้อเวลาวิ่งเนื้อออกกำลังกายต่างๆเนี่ยมันจะมีใยเล็กๆๆที่ฉีกขาด บี ซี เอ เอ นะครับลูซีนไอโซลูซีนนะครับวาลีนเนี่ยนะครับก็คือเข้าไป ไปช่วย ซ่อมแซมตรงนั้นเป็นเหมือนเลโก้อะนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นกรดอะมิโนก็คือตัวตัวต่อเล็กๆๆๆซึ่งรวมตัวกันก็กลายเป็นโปรตีนนะครับและโปรตีนก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างกล้ามเนื้อก็คือกล้ามเนื้อนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยนะครับในใน ในแง่ของ การซ่อมแซมการฟื้นฟูนะครับ ไม่เจ็บไม่ล้าไม่ตึงอ่า บี ซี เอ เอ นะครับ อย่างบางคนอ่าอันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะฮะ โปร โปรตีนเวย์สำคัญไหมส่วนตัวไม่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ เพราะ อาหารถึงนะฮะอาหารถึงถ้าไปดื่มเวย์มันมันจะกลายเป็น ตกลง มันจะวิ่งมาราธอนหรือมันจะไปสร้างกล้าม <laughs> นะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นกล้ามขึ้นมามันก็จะมันก็จะใหญ่มันก็จะ ช้าลงนะฮะ มันแล้วแต่คนด้วยนะฮะอย่างผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องย่อยการย่อยเพราะฉะนั้นผม ผมเข้าถึงอาหารได้เร็วอยู่แล้วอะนะวิ่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวแล้วครับเข้าเซเว่นเอาแล้วมีข้าวอาหารอะไรฟุตอะไรก็ว่ากันไปนะฮะนะมันอาหารเราเข้าถึงอาหารได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างใครเนี่ยโอเควิ่งไปแล้วไม่กินข้าวเลยเบื่ออาหารอ่าโอเคอาจจะมีก็ เวสัก เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรสักกระบอกหนึ่งนะฮะ แต่ พูดถึงถ้าเรา กลับถึงบ้านเราซ้อมนี่นะฮะกลับถึงบ้านข้าวปลากระป๋องปลากระป๋องทูน่าผมเคยบอกว่าอยู่ปลากระป๋องทูน่านี่เท่ากับเวสกู๊ปหนึ่งแล้วเนี่ยปลากระป๋องทูน่านี่ โปรตีนสามสิบกรัม เวย์สกู๊ปหนึ่งยี่สิบสี่กรัม แต่ค่าใช้จ่าย เวย์กระปุกหนึ่งเกือบ สามพัน บาท ทูน่ากระป๋องไม่กี่ตังค์นะครับเพราะฉะนั้นเราเข้าถึงอาหารได้ง่ายกว่าอยู่แล้ว ก็เวย์ก็ไม่มีความจำเป็นสำหรับผมนะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งส่วนตัวผมผมจะไม่ดื่มเวย์นะครับผมจะไม่ดื่มเวย์เพราะเดี๋ยวเราก็ได้ไปกินข้าวอยู่แล้วนะฮะมันก็มีอาหารอยู่แล้วมีไข่มีอะไรมาอยู่แล้วเนี่ยไข่ต้มไข่ลวกมีมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นนะครับสำหรับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของ recovery นะฮะหลังจากที่เราซ้อมวิ่งเสร็จเนี่ยนะครับส่วนตัวผมก็จะดื่มน้ำนะครับแล้วก็จะมี บี ซี เอ เอ นะฮะนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งผมก็ทานข้าวแล้วนะฮะก็จะก็ง่ายๆข้าวไข่ต้มไข่ไข่ดาวนะฮะผมจะเป็นไข่ไข่ดาวน้ำอ่ะนะครับผมจะมีอันนั้นแล้วก็ก็มีผัดไข่ผัดเอ่อผัดผัดอกไก่เนี่ยก็กินแบบคลีนๆเนี่ยนะครับนะฮะแต่วันไหนที่โหดๆอย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีพิซซ่าหน่อย <laughs> มีก็เน้นแป้งนะครับนะฮะเน้นแป้งนะครับก็พิซซ่าสักชิ้นหนึ่งนะฮะนะครับแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะฮะก็เสร็จจากกิจกรรมแล้วเนี่ยซ้อมเสร็จเนี่ยก็ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับควรจะมีละเนี่ยเกลือแร่ บี ซี เอ เอ เข้าไปนะฮะเกลือแร่หรือ บี ซี เอ เอ เข้าไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆสองชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยอ่ะโอเคอาหารละนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะฮะสูตรผมนะฮะเรื่องของหลังจากซ้อมยาวแล้วเนี่ยนะครับเราทานอะไรนะครับเราเติมพลังเชื้อเพลิงยังไงนะครับเราทุกคนขอให้สนุกกับการซ้อมนะฮะแล้วทุกนี้ช่วงนี้ก็รายการแข่งก็เริ่มมีมากันแล้วนะครับนะฮะจบไม่เจ็บกันนะครับนะฮะสนุกกับมันนะครับไว้พบกันใหม่นะฮะคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืมนะครับ subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะหรือสองคลิปแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บางแสนขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ